จ๊ะนงผณีแอดมิทโรงพยาบาลเจ็บคอร่วมเดือนพบปอดอักเสบผลจากลองโควิด ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องสาวอารมณ์ดีอย่างจ๊ะนงผณีที่ช่วงนี้เรียกว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่คิวงานคอนเสิร์ตแน่นยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวแต่ล่าสุดที่ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงก็เพราะว่าเจ้าตัวโพสต์ภาพของตัวเองขณะแอดมิทนอนโรงพยาบาลโดยมีพี่สาวคอยดูแลพร้อมกับอัปเดตอาการว่า เสร็จจากคอนเสิร์ตก็มาแอดมิทเลยไอจนเจ็บหน้าอกมาเป็นเดือนแล้วผลเลือดค่าตับค่าไตทุกอย่างปกติหมดมีปอดอักเสบเกิดจากอาการลองโควิดในขณะที่ฉันแอดมิทพี่สาวฉันก็บอกว่ามาร์กหน้าเลยจะได้ไม่โทรมเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับไปงาน งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยและขอให้สาวจ๊ะนงผณีหายป่วยในเร็ววันค่ะ